สาวแม็กกี้อาภาค่ะแหมยุคสมัยมันก็เปลี่ยนไปเห็นบอกว่างานก็ลดลงเรื่องนี้ต้องอัปเดตเนาะ
งานละคร
หรอ
ไม่ใช่น้องแม็กกี้ที่เจอนะทุกคนในวงการตอนนี้
เออในวงการเนี้ย
นักแสดงเกี่ยวกับเรื่องละครเนี่ยงานน้อยละครไม่เปิดละครไม่ค่อยมีคนดูแต่ทั้งนี้วิธีการโฟกัสในเรื่องราวของชีวิตคิดบวกนะน้องแม็กกี้เขามีข้อความนะมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าถ้าไม่มีละครงานทำแล้วผันตัวเองดูอะไรถามเลยเชิญค่ะ
ค่ะ อ๋อ เชิญค่ะ
คือมันเป็นอะไรที่เริ่มจากความชอบก่อนแม็กกี้ชอบดื่มมัทฉะเราก็เริ่มจากการเป็นนักชิม แล้วก็เลยลองทำขายดู ก็เป็นอะไรที่สนุกด้วย มีความสุขด้วย แล้วก็ได้ตังค์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แม่เมาให้ฟังว่าที่แรกตั้งใจจะเปิดร้าน
นั่นคือความตั้งใจของแม่ค่ะ
อ๋อเหรอ
คือ
อ๋อนี่แก้ข่าวใช่ไหม
แก้ข่าวนะคะคือแม็กกี้เนี่ยยังไม่ได้คิดจะเปิดร้านแบบจริงจัง ตอนนี้เนี่ยถ้าทำก็คือว่ามีเป็น Delivery ค่ะ สามารถสั่งผ่าน Delivery ได้ค่ะ ช่วงนี้ละครก็มีแค่เรื่องเดียว ละครน้อยลง แล้วก็ทำแต่ว่าก็ไม่ใช่เรื่องที่ไม่ดีนะ มันทำให้เรามีเวลามากขึ้นค่ะ มีเวลาในการดูแลตัวเองมากขึ้นเยอะเลย
เรามีหน่อยไหม
โอ้เรามองในแง่บวกเลยค่ะว่าเราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสถึงแม้ว่างานจะน้อยอะเราได้พักผ่อนนะ เราได้กลับมาดูแลตัวเองทำงานหนักๆเหนื่อยๆเงี้ยมันได้ recover ร่างกายกลับมาหมดเลย พอมีงานเข้ามาเงี้ยค่ะ พร้อมที่จะรับงานได้เต็มที่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ตั้งแต่เข้าวงการมาจนก่อนที่ละครจะน้อยลงอ่ะน้องทำงานหนักมากน้องคือสายนางเอกละครเพราะฉะนั้นแล้วในวันที่ละครมันน้อยลง
อืม
มีเวลาได้นอนเต็มอิ่มมีเวลาได้ดูแลตัวเองอยากดูหนังดูซีรีส์อยากไปไหนได้ไป
ค่ะ ค่ะ
อันนี้คือการคิดบวกของน้องแม็กกี้
แล้วเขาสวยขึ้นด้วยเนาะ
สวยขึ้นมาก
อื มดีมากเลยค่ะ